สวัสดีครับผม ลงไปก็มีคนเบิ่งแหน่ บ่มีคนเบิ่งนะครับ สำหรับเลขวิ่งสองตัวบนล่าง 10 หน่วย 10 หน่วยเท่านั้นนะครับพี่น้อง งวดก่อนนั่นมันก็เข้าดีอยู่ครับ เลขวิ่งอะมันเข้าดี แต่ผมให้นะ ผมจับคู่ให้นะ มันบ่ถืก เพราะว่าเลขวิ่งงวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่นั่นเนาะครับ งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่ว่า เลขไอ้รางวัลที่ 1 มันออก 356 757 เลขท้ายมันก็ออกอยู่ 85 ครับผม มันสิถืกไปในเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งตัวนี้ 8 ครับผม 8 เข้าครับผม หลัก 8 ผมจับคู่ให้บ่ถืกครับ นี่มันก็เข้าตัวนี้แล้วนะครับ นี่ ถือว่าเข้าเด้อครับ เพราะว่าผมให้แค่สองตัวครับ 10 หน่วยบนล่างเท่านั้นครับ สถิติมันก็เข้ามาดีเลยครับ มันก็เข้ามา 1 2 ที่ผมให้ไปก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 หกงวด เจ็ดงวดครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 8 พลาดไปสอง บ่ได้ให้หลาย บ่ได้ซ้ำซากคือคนอื่นหรอกครับ ให้ส่ำนี้แหละครับ น้อยๆ ครับผม มาเบิ่งวันที่ 30 ครับ 30/12/66 ส่งท้ายปีครับผม เลขวิ่ง เลขวิ่งมันก็สิได้อยู่ว่าบางหันมันออก 57 57 85 นับแต้มหนึ่งก็สิได้อยู่ว่าเป็น 8 กับ 6 ครับผม เลขวิ่งมันจะได้ประมาณนี้ครับผม งวดนี้จะได้เลขวิ่งอยู่สองตัว 6 กับ 8 ครับ ผมไปจับคู่ให้เลยครับ มันจับคู่ผมก็จับตามผมมักเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดมีใหม่ก็ไปจับใหม่ครับผม นี่นะครับ ผมจับคู่ให้ จับคือเก่าแล้วครับ เลขที่มัก 87 89 ผมให้คู่เก่าแล้วครับ เลขตัวนี้ หลัก 8 เนาะครับ หลัก 6 ก็สิว่า 65 67 69 นี่แหละครับผม ผมไปจับคู่ให้ประมาณนี้แหละครับ เลขวิ่งงวดนี้มันก็สิได้อยู่ประมาณนี้ครับ อย่าลืมว่าผมให้แค่ส่ำนี้นะครับ เลขวิ่ง 2 ตัวบนล่าง 10 หน่วย แค่ 10 กับหน่วย ถ้าถืกหลักร้อย ผมสิว่าบ่ถืกครับ ผมสิเฮ็ดบอกว่าผิดเลย ให้เลขวิ่ง เลขวิ่งก็สูตรนี้ก็พอได้อยู่ครับ เดินดีทั้งในรอบปี แต่ที่บ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่ในรอบปีนี้ก็สิผิดอยู่ประมาณห้างวดนี่นะครับ แต่ผมลงนี่ผิดอยู่สอง ลงเจ็ดงวด งวดนี้เป็นงวดที่ 8 มันก็ยังเดินดีอยู่ครับ มันเดินมาแล้วสี่งวดซ้อนแล้วครับ คลิปหน้าวันที่ 16 มกรา ผมสิเริ่มตั้ง 16 มกราไป สิทดสอบเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็ได้ครับ เบิ่งก็ได้ครับ ว่าเลขวิ่งผมมันสิเข้าบ่เข้า ถืกบ่ถืก พี่น้องท่านใดมีเลขนั่นจับคู่ก็จับมานี่แหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ อันนี้ผมก็ว่าผิดก็ว่าผิด ถืกก็ว่าถืกนี่ครับนี่ เลขมันนี่เข้าอยู่นี่ครับนี่ สองงวดแรกผมให้เนี่ยถืกตามวันที่นี่ครับ สองงวดหลังนี่มันสิบ่ถืก บัดนี้ผมบ่ได้จับคู่ให้อีก สองงวดที่เข้ามามันเข้าครับผมนี่ มันเข้า 14 งวดนั้นเข้า 51 บัดนี้มาเลขวิ่งใหม่ เข้า 1 แต่ว่าเลขจับคู่นั่นผมจับให้บ่ถืกครับพี่น้อง ผมจับให้ ผมไปจับให้ฮอด 10 โต มันก็สิหลาย ผมก็เลยจับให้พี่น้องแค่หกคู่วัดดวง ผู้ใดบ่มักก็ไปจับใหม่ครับ ตามที่ว่าแล้วครับพี่น้อง เอาให้โชคโชคหมานๆ ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม อันนี้มันก็อยู่กับดวงวาสนาคนเฮานะครับ แต่ผมก็ได้แต่แค่ซื้อน้ำปูน้ำปลาซื่อ เพราะว่ามันก็โตนั่นแหละครับ ดวงคนเฮา <coughs> ดวงคนเฮา บุญวาสนาคนเฮามันบ่ท่อกันครับผม คลิปนี้ฝากลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจ ครับ ฝากกดติดตามไว้ครับ ฝากกดติดตามไว้ครับ เบิ่งเลขวิ่งเด็ดๆ ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ